อ่ะโอเคได้ยินไหม คือว่าตอนแรกอะเข็มขัดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ นี่ก็คือหยักๆที่บอก ก็คือเนี่ย นี่เข็มขัดเรา อันนี้เป็นเข็มขัด อันนี้เรียกว่าปลายเข็มขัด ส่วนอันเนี้ยก็คือส่วนที่เราจะไปติดกับหัวเข็มขัด โอเคดูว้ายก็เอาปลายเข็มขัดมา เอ้ยไม่ใช่ ส่วนที่ไม่ใช่ปลายเข็มขัดอะตรงนี้นะที่ไม่มีเหล็ก หรือของแกก็ไม่มีทองเหลือง ก็เอาเข็มเอาหัวเข็มขัดมา หาหลังนี้ก็ได้ นะ เนี่ย นี้มาปุ๊บ หันข้างก็ได้ อ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูชัดๆ ก็เปิดตัวนี้ออกมา เปิดออกมาปึ๊ดอย่างนี้ ให้มันเนี่ย ให้มันเหลือรูตรงกลางตรงเนี้ย โอเคนะ ตรงเนี้ย ก็ยัดนี้เข้าไป นี่ยัดเข้ามาเลย ยัดมา สมมุติถ้าเกิดแกเอวเล็ก ก็ขยับตรงนี้ให้มันเยอะๆหน่อย นี่ขยับเข้ามาเยอะๆอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้หนีบเข้าไปปึ๊บ อืม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเค อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดแกอ้วน ก็ โอ้ย แกะไม่ออก อืม อืม ถ้าอ้วนก็ประมาณตรงนี้ก็ได้ หรือตาม ตามเอวแกปรับให้พอดี แต่ของพี่ พี่อ้วนไง ก็เอวประมาณนี้ ก็จับมันเงียบลงมาอย่างนี้ปึ๊บ เออ เอาใหม่ ประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเค ปึ๊บ อืม โอเค ก็จะมาอย่างนี้แน่นๆ ลองดึงดู โอเค ทีนี้เวลาใส่ ก็จะใส่แบบนี้ นี่นะ ก็ใส่เข้าไป ใส่ไปเลยตรงนี้ ปล่อยให้มันโผล่ไปเลย ตรงนี้เป็นเหล็กที่ล็อก คือถ้าจะล็อกก็ต้องดึงมาข้างนี้ ปึ๊บ ดึงมาทางนี้ ให้มันล็อก โอ้ย มองไม่เห็น เนี่ย ดึงให้มันล็อกฝั่งนี้ ก็คือว่ามันจะล็อก ว่าย หลุด ก็คือมันจะล็อกก็แหละ เนี่ย ล็อกแน่นๆ แต่ถ้าเกิดจะ จะปลดเข็มขัด จะเอาเข็มขัดออกก็ดันตัวนี้ไปตรงนี้ ให้มันเลื่อนลงมาตรงรูตรงนี้ ดันไปเลย นี่ก็ดึงออกได้ โอเคนะ ส่วนเข็มขัด จะให้เงาต้องใช้บัสโซ หรือว่าวีนอนก็ได้ เอามาขัด อันนี้คือประมาณว่าถ้าขัดแล้วก็ใสๆ แต่ถ้ายังไม่ได้ขัดก็จะหมองๆอย่างนี้ โอเคนะ เคลียร์